สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชุมบีค่ะขณะนี้เราออกอากาศผ่านทาง www.onlive.rmutp.ac.th แล้วก็ทาง Facebook นะคะ RMUTP Live เป็นประจำรวมถึงออกอากาศผ่านเสียงตามสายภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไปพร้อมๆกันเป็นประจำด้วยค่ะ และก็ในสัปดาห์นี้นะคะแม่ครัวหัววิทย์เนี่ยก็ยังคงมีเรื่องราวของอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกายให้กับร่างกายเรามาฝากกันเหมือนเช่นสัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้วเราพูดกันไปกับเรื่องของนมสดนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ หาซื้อ ไม่ยากนะคะแล้วก็มี วางขายในหลากหลายรูปแบบในหลากหลายรสชาตินะคะเราในฐานะผู้บริโภคก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกนะคะตามความชอบแต่ที่สำคัญนอกเหนือจากความชอบก็ต้องดูถึงคุณประโยชน์นะคะแล้วก็สารอาหารที่ร่างกายเราจะได้รับด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่สัปดาห์ที่แล้วฝากไปนะคะถ้า อยากจะเลือกดื่มนมนะคะถ้าดื่มเป็นประจำก็ดูว่าร่างกายเราแพ้ไหมแพ้แลคโตสไหมถ้าแลคโตสเราแพ้เราก็อาจจะต้องทานนมได้แต่อาจจะต้องเป็นในส่วนของแลคโตสฟรี หรือว่าในร่างกายเรานะคะมีปริมาณไขมันที่เกินมากเกินไปอยากจะควบคุมปริมาณไขมันแต่ก็ทานนมได้ไหมทานได้ก็เลือกที่เป็นในส่วนของ free fat นะคะก็เป็น ไม่มีไขมันปราศจากไขมันในน้ำนมนั่นเอง คราวนี้เนี่ยในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของอาหารโดยทั่วไปนะคะอาหารโดยทั่วไปเนี่ยที่เวลาเราทานเสมือนกับเราเนี่ยทานยา ทานสมุนไพรไปในตัว ซึ่งเรื่องราวของการทานอาหารนะคะที่เป็นยาเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อ 2,500 ปีที่แล้วนะคะโดยฮิปโปเครติสเนี่ยบิดาทางการแพทย์ของชาวกรีกเขาก็กล่าวเอาไว้ว่าจงใช้อาหารเป็นยารักษาโรคและเมื่อนึกถึงโรคยอดฮิตของคนไทยปัจจุบันก็คงหนีไม่พ้นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ก็เป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานความดันสูงโดยเฉพาะโรคไขมันในเลือดมีความเกี่ยวข้องกับสมองกับหัวใจนะคะกับอวัยวะต่างๆของร่างกายระบบเลือดนะคะซึ่งก็เป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสม หากเราเลือกกินอาหารที่ถูกกับโรคนะคะเราก็จะทำให้โรคต่างๆเหล่านั้นเนี่ยแสดงตัวตนที่ชัดเจนมากขึ้น คราวนี้เนี่ยนะคะก็เลยมีในส่วนของ การ เขียนนะคะการศึกษาถึงเรื่องราวของการ ที่เราจะใช้อาหารให้เป็นยารักษาโรคจากงานวิจัยนะคะแล้วก็บทความของดร.อุษากลิ่นหอมอดีตอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะนายกสมาคมเครือข่ายหมอพื้นบ้านแล้วก็สุขภาพวิถีไทยที่ศึกษาถึงพืชผักสมุนไพรในอีสานเนี่ยมาทั้งชีวิตของท่านอาจารย์เลยท่านก็บอกว่าความหลากหลายนะคะของข้าวไทยเนี่ยไม่ได้กินเพื่อให้พลังงานอย่างเดียวแต่ยังเป็นยาให้กับร่างกายได้ด้วย ซึ่งยานะคะไม่น้อยกว่า100ตำรับมีส่วนผสมของข้าวส่วนผักมีสารต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบวิตามินเกลือแร่ ในผักนะคะก็มีมากมายแตกต่างกันไปตามชนิดของผัก แต่ปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยกินผักไม่มีความหลากหลายนะคะบางคนรู้จักผักไม่เกิน8ชนิด แล้วก็จะได้ความที่ไม่หลากหลายใน สารอาหารคุณประโยชน์กลับสู่ร่างกายนั่นเองท่านอาจารย์ก็บอกไว้ว่าตัวอย่างของผักนะคะที่มีความหลากหลายเนี่ยให้สังเกตอย่างเช่นถ้าเป็นผักมีรสออกฝาดๆอาทิเช่นกล้วยดิบ เราก็จะเห็นว่ากล้วยดิบเรามักจะกินกับอะไรนะคะถ้านึกเลยนะแม่กวิทย์นึกถึงการทานแหนมเนือง เขาบอกว่ากล้วยดิบเนี่ยจะมีสรรพคุณในการช่วยรักษาแผลรักษาอาการท้องเสียท้องอืดอันนี้ถ้าใครทานอยู่เป็นประจำนะคะหรือนอกจากแหนมเนืองเนี่ยทานอื่นๆอยู่แล้วนะคะก็จะได้คุณประโยชน์ส่วนนี้ไปส่วนผักรสเปรี้ยวในพวกมะดันชะมวงตรงนี้เนี่ยมีสรรพคุณในการช่วยกระตุ้นต่อมน้ำลายทำให้เจริญอาหารแล้วก็ผักในกลุ่มที่มีรสชาติหวานอ่อนๆอย่างพวกดอกขจรดอกข้าวสารผักหวานก็จะมีสรรพคุณในการช่วยบำรุงร่างกายให้ชุ่มชื้นมีสารต้านอนุมูลอิสระ ส่วนผักรสชาติขมอาทิมะระขี้นกดอกขี้เหล็กฟักข้าวจะมีสารบำรุงตับ ช่วยถอนพิษลดไข้แล้วก็ช่วยฟอกเลือดส่วนผักรสหอมๆออกเย็นๆอาทิเช่นผักบุ้งไทยเตยหอมดอกขจรเวลาเราทานแล้วรู้สึกสดชื่นก็จะช่วยแก้ลมหน้ามืดหน้ามืดตาลายนะคะวิงเวียนนะคะก็จะช่วยได้ แล้วในส่วนของผักที่มีรสชาติออกมันๆอาทิสตอลูกเนียงถั่วพูขนุนอ่อนอันนี้จะแก้อาการเส้นเคล็ดขัดยอกแล้วก็อาการกระตุกหรือจะเป็นผักที่ให้รสเผ็ดร้อนพวกกระชายขิงข่าขมิ้นอันนี้เนี่ยจะช่วยบำรุงร่างกายเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายในการต้านทานเป็นภูมิต้านทานให้กับร่างกายเราแล้วคราวนี้นะคะในส่วนของปลามาเนื้อสัตว์กันบ้างปลาเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งพลังงานที่ดี นะคะแล้วก็ให้ไขมันกับผู้ที่บริโภคเนี่ยน้อยกว่าเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์อย่างเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อเป็ด คนสมัยก่อนเนี่ยมีปลาให้กินมากกว่า130ชนิดผู้หญิงนะคะเมื่อเวลาคลอดลูกเนี่ยเขาก็จะกินโปรตีนเยอะบางครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ไม่ได้มีสารอาหารเสริมเหมือนในสมัยนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของการใช้พืชผักสมุนไพรต่างๆเหล่านี้เนี่ยแหละมาช่วย การกินข้าวเป็นหลักกินผักเป็นยากินปลาเป็นอาหาร ซึ่งก็เป็นงานวิจัยนะที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้ทำการทดลองนะคะแล้วก็ศึกษามาตลอดทั้งชีวิตโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มทางพืชผักนะคะทางด้านภาคอีสานมีในส่วนของ งานหนึ่งนะคะอาจารย์ก็เขียนว่าในช่วงการทานอาหารในกลุ่มนี้ทางฤดูฝนในคนอีสานจะไม่กินเนื้อสัตว์แต่กินเห็ดแทนเพราะว่าช่วยแก้พิษ จึงเป็นที่มาว่ากินเห็ด3อย่างแก้มะเร็งได้คนสมัยก่อนเขาไม่มีเครื่องวิเคราะห์โปรตีนแต่เขาก็สามารถที่จะรู้ว่าถ้างดกินเนื้อสัตว์เนี่ยจะต้องไปกินเห็ดแทนได้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่พอมีเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มา มากขึ้นนะคะก็เป็นเครื่องยืนยันนะคะถึง ความ เป็นไปได้ในการที่จะได้รับประโยชน์นั้นๆจากการบริโภคเห็ดในการ บริโภคสารอาหารอื่นๆที่มีความสามารถในการทดแทนของ raw material ก็คือพวกวัตถุดิบต่างๆนะคะกันได้นะคะบางทีเราอาจจะ หาในส่วนของเนื้อสัตว์ยากนะคะเราก็อาจจะมากินไข่นะคะอาจจะมากินน้ำนมแทนนะคะกินถั่วเหลืองนมถั่วเหลือง ซึ่งก็ให้สารอาหารหลักที่เราต้องการได้เนี่ยคล้ายๆกันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อยๆนะคะที่เราอาจจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันไปอันนี้ก็ต้องดูเป็นรายๆในส่วนของวัตถุดิบแต่ละตัวแยกกันไปแล้วคราวนี้นะคะเมื่อเราพูดถึงอาหารที่เป็นยานะคะเรารู้อยู่แล้วแหละว่าการทานอาหารหลากหลายก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีความหลากหลายด้วยเช่นเดียวกันการทานผักผลไม้การทานสารอาหารหลัก5หมู่ที่เหมาะสมกับปริมาณตามสัดส่วนของธงโภชนาการนะคะอันนี้ก็มีความสมดุลกับร่างกายเหมือนกันคราวนี้เนี่ยหลายๆคนในปัจจุบันนะคะก็จะมองว่าการที่เรากินของที่มาจากต่างประเทศเนี่ยมักจะ ดีกว่ากินของในประเทศหลายคนนะคะก็อาจจะบอกว่าพืชผักในไทยเนี่ยบางตัวอาจจะได้รับความนิยมในการบริโภคเนี่ยน้อยกว่าพืชผักหรือว่าวัตถุดิบต่างๆจากต่างประเทศอาจจะเป็นในเรื่องของอย่างตัวยกตัวอย่างอย่างเช่นโสมนะคะโสมจากจีนหรือจากเกาหลีเขากินโสมเพื่อบำรุงร่างกายให้อบอุ่น แต่คนไทยเนี่ยเราอยู่ในประเทศที่ร้อนชื้นก็จะไม่ได้ต้องการความอบอุ่นจากโสมมากนักนะจริงๆแล้วเนี่ยโสมก็มีคุณประโยชน์ที่ดีในการบำรุงร่างกายแต่ในหลายๆปัจจัยอาจจะเนื่องด้วยราคานะเรื่องด้วยความยากง่ายในการหาวัตถุดิบมาหรือเรื่องของ การบริโภคในรูปแบบที่เหมาะสมก็อาจจะมีความแตกต่างกันไป ถ้าทานนะคะก็ช่วยบำรุงร่างกายอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเราไม่ทานเราไม่ได้มีโสมที่จะปลูกในประเทศเราหาเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะหาวัตถุดิบอย่างอื่นทดแทนได้อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นขมิ้นเราก็สามารถที่จะหาในประเทศเราได้ หรือว่าอย่างในกลุ่มของการที่เราจะกินพริกการทานพริกเนี่ยก็จะช่วยลดในการเกิดอัตราการเกิดหลอดเลือดหัวใจนะได้เช่นเดียวกันแล้วก็ในส่วนของพืชผักอื่นๆในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการบริโภคอาหาร3มื้ออาหารว่างนะคะหรืออาหารระหว่างวันก็หันให้ความสนใจกับของที่อยู่ในประเทศเนี่ยมากขึ้นเนื่องด้วย งบประมาณเนื่องด้วยคอสเนื่องด้วยรูปแบบนะคะเนื่องด้วย คุณประโยชน์ที่เราจะได้รับเพราะว่าไม่ต้องผ่านกระบวนการรอเวลาเพื่อที่จะขนส่งมานะคะหรือว่าความยากง่ายในการหาวัตถุดิบนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยกันเนี่ย บริโภคในส่วนของผลิตภัณฑ์ในประเทศก็ ในบางเรื่องเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากวัตถุดิบที่มาจากนอกประเทศเลยค่ะเดี๋ยวเรานะคะพักกันสักครู่นึงและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันช่วงที่2ของรายการในช่วงแม่ครัวหัววิทย์ตอนเปิดครัวหัววิทย์กันค่ะ ค่ะก็ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเปิดครัวหัววิทย์กัน เมื่อช่วงแรกนะคะเราพูดกันไปถึงการทานอาหารนะคะรู้จักอาหารก็เสมือนรู้จักยาดี การทานอาหารที่เหมาะสมนะคะอาจจะไม่ได้มาจากวัตถุดิบที่ราคาแพงมาจากต่างประเทศวัตถุดิบหายากนะในบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นวัตถุดิบในประเทศไทยพืชผักในประเทศไทยพืชผักพื้นบ้านนะคะที่ปลูกได้นะคะมีเฉพาะก็มีคุณประโยชน์ไม่แพ้กันเลย คราวนี้เนี่ยพอถ้าเราจะเปิดครัวนะคะเราเปิดครัวมาดูวัตถุดิบของเรากันบ้างว่าเอ๊ะเราปลูกพืชผักอะไรไว้ไหมในตู้เย็นเรามีผักอะไรอยู่บ้างไว้ไหมแล้วพืชผักเหล่านั้นถือว่าเป็นยาได้ไหมเรามาดูกันค่ะ8ผักพื้นบ้านนะคะที่ มีการ พิสูจน์มานะคะมีข้อมูลจากการศึกษาจากการ วิจัยนะคะเขาก็ได้พบว่ามีความเป็นยาเช่นเดียวกันแม้ว่าจะเป็นผักพื้นบ้านค่ะอย่างผักแรกนะคะก้านตรงเนี่ยสรรพคุณนะคะก็จะแก้พิษร้อนถอนพิษไข้ ส่วนที่นำมาใช้จะเป็นรากใบอ่อนยอดอ่อนปรุงอาหารเนี่ยก็จะนำมาต้มให้สุกรับประทานเป็นผักจิ้มน้ำพริก หรือแกงนะคะร่วมกับผักเคียงอื่นๆก็จะ มีความที่เป็นยาช่วยให้กับบำรุงร่างกายได้ หรือจะเป็นในส่วนของข่าเนี่ยถ้าเป็นเง่าแก่ๆนะคะรสเขาร้อนๆเนี่ยเขาก็จะช่วยขับลมแก้ฟกช้ำแก้บวมแก้พิษขับลมในลำไส้รักษากลากเกลื้อน แล้วก็ถ้าจะปรุงอาหารเขาก็จะใช้ปรุงใช้ทำพริกแกงใส่ในต้มยำนะคะ หรือต้นสดๆของข่าหรือดอกก็เอามากินสดหรือลวกกินกับน้ำพริกก็จะได้สรรพคุณที่เป็นยาเช่นเดียวกันหรือจะเป็นในส่วนของแคต้นแคนี่คิดว่าหลายๆบ้านก็น่าจะมีนะคะหรือบางทีเนี่ยมีเราอาจจะลืมไปว่าเอ๊ะ เนี่ยแหละคือเป็นยาที่มาจากธรรมชาติแท้ๆเลยนะคะแคในสรรพคุณก็คือดับพิษร้อนถอนพิษไข้แก้ไข้หัวลมส่วนที่นำมาใช้จะเป็นยอดเป็นใบฝักอ่อนดอก นำมากินอาหารนำมาทำเป็นอาหารนะคะอาจจะเป็นทำเป็นแกงอาจจะเป็นลวกจิ้มน้ำพริกหรืออาจจะเอามา adapt ให้เป็นเมนูฟิวชั่นหลากหลายก็สามารถที่จะทำได้นะแต่ถ้าเมนูธรรมดาก็คือลวกจิ้มน้ำพริกหรือทำเป็นแกงส้มนะคะอันนี้ก็จะ ได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน หรือต่อมาก็คือมะเขือพวงมะเขือพวงในสรรพคุณจากการช่วยผลแก้ไอ ขับเสมหะนะคะสิ่งที่นำมาใช้ก็จะเป็นผลอ่อนๆนำมาใช้ปรุงอาหารนำไปทำแกงกินสดหรือต้มจิ้มน้ำพริกหรือจะเป็นในส่วนของตำลึงตำลึงคิดว่าหลายๆบ้านก็น่าจะเห็นนะคะ มีกันอยู่ตำลึงเนี่ยเขามีรสเย็นจะช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้แก้แสบแก้คันแก้เจ็บตาตาแดง ส่วนต้นเนี่ยจะช่วยแก้โรคผิวหนังก็บอกว่าแก้คันนะคะแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ก็นิยมนำใบมาประกอบอาหารบางคนก็อาจจะเห็นแต่แกงจืด ใบตำลึงเนี่ยผัดก็อร่อยนะคะหรือว่าลวกจิ้มน้ำพริก เอามา ผลเนี่ยที่เห็นเป็นสุกเป็นสีแดงๆตอนผลอ่อนๆเนี่ยเอาไปดองเอาไปแปรรูปก็ทำให้ได้คุณประโยชน์ที่เป็นยาเช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังมีในส่วนของมะระขี้นกสรรพคุณนะคะเขาก็ เคยได้ยินว่ามะระขี้นกเนี่ยอาจจะช่วยในส่วนของการเจริญอาหารยาระบายขับลมนะคะบำรุงน้ำดีถ้าเอามะระขี้นกมานะคะใช้นะคะก็มักจะเอามาลวกจิ้มน้ำพริกหรือไปผัดหรือไปแกงนะคะหรือจะเอาไปแช่อิ่มนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้แต่ถ้า พืชผักต่างๆเหล่านี้เนี่ยผ่านกระบวนการแปรรูปที่ ทำให้เสียรสชาติเสียกลิ่นรสตอนที่เป็นวัตถุดิบตามธรรมชาติไปเนี่ยคุณประโยชน์ก็จะลดลงไปเช่นเดียวกันก็ต้องบอกเรื่องด้วยนะคะคุณผู้ฟังว่าการทานอาหารให้เป็นยาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นอะไรที่พื้นๆง่ายๆมากๆเลยทานสดลวกจิ้มน้ำพริก นะคะก็จะได้รับประโยชน์คุณเต็มๆหากผ่านกระบวนการแปรรูปที่มากที่ซับซ้อน สารอาหารต่างๆ ก็จะถูกลดหลั่นกันไปในบางครั้งเนี่ยเมื่อผ่านหลากหลายกระบวนการปลายทางสุดเราอาจจะไม่ได้รับสารอาหารคุณประโยชน์ต่างๆเหล่านี้แล้วก็ได้นะคะดังนั้นถ้าเราจะทานนะคะให้ได้ประโยชน์มากที่สุดทานในรูปแบบธรรมชาตินะคะอาจจะล้างทำความสะอาดนะคะหรือลวกจิ้มน้ำพริกนะคะหรืออาจจะทาน ในรูปแบบนะคะที่มีการปรุงแต่งบ้างแต่อย่าหลากหลายขั้นตอนนะคะก็จะทำให้เราได้รับประโยชน์เต็มๆแล้วก็ ดีต่อสุขภาพมากที่สุดนั่นเองค่ะแล้วมีวิธีอะไรบ้างตัวอย่างการทานอาหารให้เป็นยาแบบง่ายๆวันนี้แม่ครัวหัววิทย์มีมาฝาก ถ้าในช่วงนี้คุณผู้ฟังท่านไหนรู้สึกเป็นหวัดไอจามบ่อยก็บอกว่าก็ง่ายๆค่ะให้เวลาแปรงฟันให้หมั่นแปรงไปที่ลิ้นจะช่วยได้เรื่องของ เชื้อโรคต่างๆนะคะถูกกำจัดออกไปในช่วงที่เราทำกิจวัตรตอนเช้านะก่อนนอน ถ้าจะกินนะคะวัตถุดิบก็ควรกินกระเทียมหอมหรือพริก นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยลดอาการหวัดไอแล้วก็จามได้ หรือถ้าเราเป็นภูมิแพ้อาจจะภูมิแพ้เกิดจากหลายๆสิ่งดอกไม้เกสรอากาศ เขาก็ มีแนะนำว่าให้กินฝรั่งสด วันละสัก4ชิ้นนะคะหรือกินเมล็ดฟักทองวันละ1กำมือก็เพื่อที่จะได้รับธาตุและธาตุในส่วนของสังกะสีเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนั่นเอง หรือถ้าใครแพ้ฝุ่นละอองในกลุ่มของไรฝุ่น ก็ถ้าทานโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็คือรสไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะคะก็จะช่วยนะคะให้เนี่ยร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันในส่วนของ แล้วก็สามารถที่จะช่วยให้ระบบการทำงานต่างๆของร่างกายเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีได้นอกจากนี้นะคะถ้าปวดหัวก็ให้หาในส่วนของกลุ่มผักคะน้าปวยเล้งเพราะว่าผักพวกนี้เนี่ยมีแร่ธาตุคือแมกนีเซียม จะช่วยให้อาการเนี่ยปวดหัวของร่างกายเราเนี่ย ดียิ่งขึ้นเนื่องจากอาจจะขาดในส่วนของแร่ธาตุแมกนีเซียมตัวนี้ไปหรือจะเป็นในส่วนของกินปลาทูเพราะว่ามีน้ำมันปลานะมีโอเมก้าก็จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบต่างๆของร่างกายนะคะเป็นในเรื่องของการต่อต้านการติดเชื้อต่างๆก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแทบจะไม่ต้องกินยารักษากินอาหารให้เป็นยาต่างๆเหล่านี้ไปในตัวได้เลยนอกจากนั้นนะคุณผู้ฟังก็เวลาเราทานอาหารคราวนี้เราทานอาหารเป็นมื้อบ้างเมื่อกี้เรากินอาหารเป็นแบบเป็นวัตถุดิบตามธรรมชาติใช่ไหมคะกินพืชกินผักกินผลไม้คราวนี้เวลาเรากินอาหารเป็นมื้อๆเป็นกับล่ะอย่างข้าวผัดกระเพรานะคะถ้าใส่น้ำมันหอยเยอะๆกินกับข้าวขาว ก็มีงานของเชฟท่านหนึ่งนะคะคือเชฟโบหรือคุณดวงพรทรงวิศวะนะคะเคยมีการพูดถึงในประเด็นนี้การกินอาหารให้สมดุลแล้วก็กินอาหารให้มีประโยชน์กับร่างกายก็ถามว่าการกินอาหารให้สมดุลเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติไม่ต้องคิดว่ากินอาหารชนิดใดแล้วแก้โรคแบบนั้นเวลาเรากินอาหารอย่างในน้ำพริกกะปิเราก็จะได้ในส่วนของคุณประโยชน์นะคะจากมีในส่วนของ แร่ธาตุหรือโปรตีนที่จากตัวกะปิเนี่ยทำมาจากเคยใช่ไหมคะก็จะมีโปรตีนอยู่ ในส่วนของ โซเดียมนะคะที่เราได้รับแล้วก็ในเครื่องปรุงต่างๆมีการใส่ผักนะคะใส่พืชสมุนไพรลงไป ก็จะได้รับความหลากหลายในสารอาหารและคุณประโยชน์นั้นๆเวลาเราทานอาหารที่เป็นอาหารสำรับแบบไทยข้าวนะคะก็จะมีข้าวที่นอกจากข้าวขาวเดี๋ยวนี้ก็จะนิยมกันข้าวกล้อง ข้าวก่ำนะคะข้าวต่างๆเหล่านี้จะมีในส่วนของกรดโฟลิกหรือวิตามิน B9 เนี่ยสูงมาก ซึ่งก็ คนที่ต้องการวิตามิน B9 ต่างๆเหล่านี้ไม่ต้องรอให้คุณหมอจ่ายวิตามิน B วิตามิน B รวมมาทาน ทานจากข้าวต่างๆเหล่านี้ได้อัตโนมัติเลยแล้วเราก็ทานข้าวเป็นประจำในทุกๆมื้ออยู่แล้วด้วยออกนอกบ้านอาจจะหาทานยากไม่เป็นไรกลับเข้าบ้านมานะคะเราก็เลือกทานข้าวที่ให้ สรรพคุณเป็นยาไปในตัวก็จะดีมากนั่นเอง แล้วนอกจากนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าในอย่างส่วนของแกงเลียงแกงส้มผักรวมผัดผักเราก็จะเห็นว่ามีความหลากหลายของผักฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ฝาดนะคะผสมกันทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะได้รับคุณประโยชน์ที่หลากหลายนะคะของอาหารในแต่ละมื้อ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับภูมิต้านทานได้รับ สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆที่มีความหลากหลายเพราะว่าในแต่ละวันปัจจุบันเนี่ย มีสิ่งที่เร่งเร้าให้ร่างกายเราเจ็บป่วยไม่สบายเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นเนี่ยการทานอาหารให้หลากหลายการทานอาหารให้สมดุลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราควรจะใส่ใจนั่นเองดังนั้นการกินอาหารให้สมดุลก็ถือว่าจะช่วยให้อาหารต่างๆเหล่านั้นเป็นยาบำรุงร่างกายเราได้เช่นเดียวกันค่ะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะที่ทำให้เรารู้ว่าการทานอาหารของเราเนี่ยก็เหมือนเป็นการ ช่วยนะคะที่จะรู้จักเลือกนะคะรู้จักวัตถุดิบว่าควรที่จะทานอาหารอันไหนเพราะอะไรนะคะช่วงนี้รู้สึกร่างกายเราเหมือน จะไอจามบ่อยๆนะเอ๊ะเรากินอะไรดีนะคะอ๋อเราเพิ่มการกินกระเทียมหน่อยดีไหมนะคะหรือว่าเราทานอาหารที่เป็นต้มนะคะมีความให้ ความร้อนความอบอุ่นกับร่างกายช่วยเสริม วิตามินแร่ธาตุอย่างสังกะสีจากธัญพืชก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับการบำรุงไปในตัวเพราะว่าถ้าเราลองมองนะคะที่ยาที่เรากินเสริมเข้าไปเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยวิตามินแร่ธาตุต่างๆเหล่านี้แหละค่ะที่เขาผสมกันมาเป็นตัวยาแล้วก็ให้เราทานนะคะดังนั้นการกินอาหารที่เรารู้จักวัตถุดิบรู้จักอาหารเหล่านั้นก็เสมือนเรารู้จักยาดีๆให้กับร่างกายที่ไม่ต้องพึ่งยาที่ผ่านกระบวนการผลิตมานั่นเองค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก www.bangkoksbiznews.com แล้วก็ www นะคะ fineart.pn.psu.ac.th นะคะที่มีเรื่องราวดีๆให้แม่ครัววิทย์ได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวกับอะไร ก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นสาระประโยชน์ดีๆมาฝากคุณผู้ฟังแน่นอนค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะเวลาหมดลงแล้วแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ